เฮ้ยมันจะขึ้นรถเราเฮ้ยมันเข้าไปในรถเราแล้ว เพื่อนร่วมเดินทางจัดๆเหมือนเห็นคนนะฮะผมขอไปดูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดึงเบรกมือให้เรียบร้อย ทุกอย่างยังเกาะมาเหมือนเดิมนะ โอเคในนี้จะมีตัวอะไรไหมเนี่ย นั่นไงมาแล้ว สวัสดีฮะ ฮึบ โอ้ย หวงของ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยกินได้อะไรวะกินอะไรไปวะดำๆอันนี้อะไรเนี่ยนี่มันเครื่องเล่นเกมเหรอ แอปเปิลนะฮะ มันไม่ทำอะไรเราดี ตกใจ เตะลูกบอลมาหาเราซะด้วย เอาเป็นว่า พยายามขโมยของเขาขึ้นรถเรามา ทำไมอ่ะอยู่อย่างนี้มองเห็นปะ อะไรวะ เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเหรอมีปุ่มเหรอ มีปุ่มเหรอ มีปุ่มเหรอ <laughs> ตัวมันมีปุ่มว่ะ เฮ้ยมันจะขึ้นรถเรา เฮ้ยมันเข้าไปในรถเราแล้วเอาว่ะคอนเทนต์ใหม่เมื่อผมพามิวแทนเดินทางไปด้วยกัน มันเข้าไปในรถผมได้ไงวะ ขัง <laughs> ขัง ฉันขังแกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้ไปด้วยกันละเอ้ยอย่างนี้มันจะกัดหัวผมปะเนี่ย ถ้าผมนั่งผมจะโดนกัดหัวป่ะผมขอลองหน่อยนะเนี่ยมันผมจับมันยัดเข้ามาในรถนะ เพื่อนร่วมเดินทางจัดๆโอ้ โคตรเพื่อนร่วมเดินทาง เอ้ยหวัดดีนาย อยากไปลงไหนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไหม นายกล้าไปฉันก็กล้าพาไปเปิดไฟไงวะเนี่ยรถคันนี้ ไปด้วยกันก็ไปด้วยกันนะ ทำไมไปไม่ได้วะ ติดอีกแล้วเฮ้ยกด I backpack เหรอผมเพิ่งสังเกตซ้ายล่างเอ้าพออยู่ในรถเป็นเปิดไฟเฉย กด I ในรถเปิดไฟแต่ถ้ากด I ข้างนอก เฮ้ย เฮ้ย What is this เปิดกระเป๋า กดครั้งนี้ ก็จะกางกระเป๋าออกมา แสดงว่าเราสามารถเก็บของเข้าไปได้เหรอไหนลองเอาไฟฉายเข้าไปหน่อย นี่ไง อันนี้ก็ใส่ไม่ได้ ใส่ได้แค่ชิ้นเดียวเหรอพูดจริงพูดเล่น อ่ะไหนลองเอาอันนี้ออกเอาอันนี้เข้าแทน อันนี้เข้าไม่ได้ เอาเป็นว่าน่าจะเน้นเก็บอาหารแน่เลยผมจะลองขึ้นนั่งแล้วลองเดินทางใหม่ละกัน หวัดเดหยิบกล้วยให้หน่อยดิ กล้วยอยู่ไหนวะมันกินหมดแล้วเหรออ๋อยังอยู่ยังอยู่ แล้วผมจะไปกินอาหารยังไงวะ <laughs> เฮ้ยเดินทางได้ เอามันกิ้งว่ะ รถแรงรถแรงขอโทษนะน้องรถพี่มันแรง เอ้าผมว่าผมจะติดบั๊กเพราะเอามันเข้ามาในรถว่ะ นี่คือมันกระเด็นออกไปยัง มันหายไปไหนวะ หายเฉย นี่ไง <laughs> ติดล้อ ไอชิปเปงอะไรวะเนี่ย ผมปิดที่เติมแก๊สทุกคนครับเรากำลังดูอะไรอยู่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่านี่มันคือสิ่งที่เรียกว่าอะไรดี น้องตอนแรกน้องอยู่ในรถเราอยู่ดีๆทำไมตอนนี้มันไปเกาะที่ล้อวะ แล้วผมจะช่วยมันได้ไหมเนี่ยโอ้โหมันกัดมันกัดชิปเป่งละถอดล้ออ่ะ เอ้ย อุตส่าห์ช่วยออกมา โอ้โห ไม่สำนึกในบุญคุณเลยชิปเป่งน้ำมันเราล่วงปะเนี่ย มา ปิดประตู ดุจริงๆไอ้ตัวนี้ ไม่อยากไปด้วยกันก็บอกกันดีๆ ไปละลาก่อนแก เฮ้ยเหมือนมีปืนว่ะเหมือนมีปืน มีปืนไหม ปืนปืนปืน ปืนปืนปืน มีแต่กระสุน ผมเจอแต่ถังกระสุน เจ็บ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  เจ็บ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  ชิบเป่งละ ยังไงดีวะเนี่ย ติดไปหน้ารถแม่ม โอ้โหโคตรเยอะ โอ้มันจะตายผมจะตายผมจะตายผมจะตาย ปิด แอะ มันดูเดือดจริงๆ เอากระสุนแปะไว้หน้ารถสำเร็จแล้วเชียว <laughs> ไม่ผ่าน มาขนาดนี้แล้วซื้อเกิดเลยแล้วกัน เพราะผมขังมันอยู่ข้างในรถกับผมเหรอผมรู้แล้วทำไมผมตาย ออกมา จะไปด้วยกันเหรอ ทำไมซอมบี้เกมนี้มันชอบไปกับผมวะ มันยึดรถ ชี้เป่งละนั่งปุ๊บโดนกัด นั่งข้างๆกันเลยไหม ถ้างั้นก็นั่งข้างๆโอ้โหเจ็บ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 มันกัดมันกัดมันไม่นั่งเฉยๆ แล้วผมจะซื้อเกิดเพื่อ ถ้าเกิดมันจะยึดรถผมขนาดนี้ ผมพยายาม บังเอาของมาบังตัวมันนะเนี่ย เอาของมาบังตัวมันแล้วน่าจะได้น่าจะได้ เดี๋ยวก็ให้มันขึ้นรถมาด้วยกันก็ได้ นี่นะเอาของมาบังตัวมันแล้ว ปิดประตูโอเคเรียบร้อย ไปได้สักที อยากจะไปด้วยกันใช่ไหมโอเคจะไปก็ไป ไปด้วยกันเลยไป ไปด้วยกัน ไป เอาเฮ้ยเลื่อนมันลดเลื่อนมันลด วู้ ในที่สุดเราก็เป็นอิสระจากมันแม่งกว่าจะผ่านออกมาได้ ไอ้บ้าเอ้ยได้กระสุนมาคุ้มไหมเนี่ย อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย ขอลองดูหน่อยจะเอ๋ มีอะไรให้เราเก็บบ้าง มีระเบิดนะฮะ มันจะกัดเราปะไม่กัดหรอ อุ้ย เอาพายุเข้าพอดี ชิปเป่งแล้วกำลังจะจุดระเบิดแล้ววิ่งเลย เอาไงอะทีนี้ ตายไหม ตายตายตาย โอเคเรียบร้อย อย่างอื่นยังอยู่เหมือนเดิมสวยงามโอ้อะไรวะเนี่ย พริกหยวกกินเลยแล้วกันเหมือนเห็นอะไรอยู่ อุ้ยนี่ performance cooling อยู่ดีๆก็ได้ performance cooling มาโดยที่ไม่ต้องไปซื้อของจากร้านค้า เอาขนมปังไปเก็บกันแล้วกัน มีอะไรให้เก็บอีกบ้าง Dark Chocolate ติดกับเฟือง ปืน ในที่สุดก็มีปืน อย่างน้อยก็เราจะได้มีชีวิตรอดได้ง่ายขึ้นนะฮะเอาปืนเก็บไว้นี่แล้วก็อันนี้เป็นแก๊ส เติม โอ้ได้อันนี้คือได้ของเยอะมากนะ เอาละติดบั๊กอะไรกัน <laughs> ของบนรถเยอะไปเหรอ ฮะ อยู่ดีๆฟ้าก็ผ่าลงรถ พัง ประกอบรถตั้งนาน เยี่ยมผ่าไป เอาไง โอ้โหดูสภาพรถ ดูสภาพ โอเคประกอบรถแล้วก็เอาของเข้าเรียบร้อย ดูสิ ไปได้ไม่ได้ โอ้รถยังขับได้ว่ะเอาดิ เสียงโคตรน่ากลัวเสียงมันน่ากลัวมากเลย คือเวลาที่รถเป็นอย่างนี้คือมันเป็นอะไรวะ มันหนักเหรอ ติดปืนเหรอ อ๋อคือติดปืนเหรอ พอหยิบปืนปุ๊บหายเลย ถึงจุด 5,000 เมตรแล้วนะครับอะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว นี่คือจุด 5,000 เมตรเหรอ โอ้ สะพาน โอ้ ชิปเป่งละ เกือบ รอดไหมเนี่ย โอ้โคตรโหด โอ้ เล็งแม่นๆเล็งแม่นๆโอ้ยรอดสุดยอด เราผ่านสะพาน 5,000 มาแล้วนะฮะ เจอรถระเบิดอยู่ตรงนั้นว่ะ เหมือนเห็นคนนะฮะผมขอไปดูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันยิงใหญ่เลย โหดีแน่ๆที่มีปืน แล้วมันไปไหนแล้วผมกะจะมาโดปืนมันซะหน่อย โอเค ออกมาเนี่ย <laughs> อะไรวะ อะไรอ่ะ Checkpoint ahead มี checkpoint ด้วยเหรอ ว้าว